ถอยเลยถอยเลย
ครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินนี้นะครับเป็นเสียงรถประชาสัมพันธ์ของกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และการออกกำลังกายให้ชีวิตมีสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรง โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยจัดพิธีมอบธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัด 10 จังหวัดต้นทาง ได้นำกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 1 มิถุนายน ถึง 28 กรกฎาคม 2567 พร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ ร่วมกันกับกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นการออกกำลังกายให้ชีวิตมีสุขร่างกายสุขภาพแข็งแรง โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่จังหวัดสกลนครครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน ได้ทราบนะครับว่าสกลนครเรานะครับจัดระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายนนะครับ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 มิถุนายน ซึ่งขบวนที่ท่านเห็นนี่นะครับก็เป็น ขบวนสายที่ 4 นะครับ จากจังหวัดนครพนมซึ่ง มีการรับมอบ ธงตราสัญลักษณ์ จากจังหวัดนครพนม ที่บริเวณ
บ่มีค่าบ่